คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่ได้มีเจตนากล่าวร้ายทำให้เกม Free Fire เสียหาย หากมีสิ่งใดทำให้เกิดความไม่พอใจต่อผู้เล่นบางกลุ่มต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ จะว่าไปเกม Free Fire ก็เปิดมา 4 ปีแล้วเนาะ มีบางอย่างที่อัปเดตเข้ามา บางอย่างก็ต้องถูกเอาออกไป จะมีอะไรกันบ้างนะ ครั้งนี้เรามาย้อนรอยอดีตกันดีกว่า เฮ้ย วงสีเขียว มันคือวงอะไรอะถ้าเราเข้าไปเราจะเป็นอันตรายไหมนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อัปเดต patch กันหมดแล้วหรือ อุ้ยตกใจหมดเลยอะไรเนี่ย Hello World ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ย ไปดูอัปเดตใหม่กันก่อนค่ะ Top Up เพียงเติมครบ 99 หรือ 299 เพชร รับไปเลยรอยสักดำประทับอกนะคะ กิจกรรมถึงวันที่ 8 สิงหาคมเท่านั้น ซึ่งรอยสักอันนี้เนี่ยเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะคะ หน้าหลัง และถ้าหากเติมครบ 299 เนี่ยก็ได้รับพิมพ์เขียวนะคะ ของนินจาไปสุ่มได้ต่อเลย กล่องยากูซ่านะคะ กลับมาให้สุ่มอีกครั้งในราคา 25 เพชรนะคะ กิจกรรมถึงวันที่ 13 สิงหาคม ซึ่งเราสามารถสะสมโทเค็นเพื่อแลกรับของรางวัลต่างๆได้เช่นกัน
Okay.
ว้าวว้าวว้าวอัปเดต patch แล้วเดี๋ยวก็มีตัวละครใหม่มาให้รีวิว โหมดใหม่ 1-1 นะคะหมาป่าเดียวดายรวมถึงปรับสมดุลตัวละครด้วย อันนี้ดีค่ะ อาวุธใหม่ AC 80 รวมถึงฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire oh my god เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรเปลี่ยนใน patch นี้บ้าง
ช่วยด้วย
โอ้เสียงนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
First blood.
ฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิง
Double kill.
จริงด้วยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ สำหรับพี่พี่คิดว่าเสียงผู้ชายเสียงเก่าดีกว่านะ และตอนนี้นะคะ ถ้าหากเงินเราไม่พอเนี่ย เราสามารถส่งคำขอให้เพื่อนช่วยซื้อของแทนเราได้นะคะ ถ้าหากเพื่อนยังมีเงินอยู่มันจะขึ้นนะคะ และนี่คืออะไรเนี่ย มีคนขอแล้วเนี่ย เอาเลยเพื่อนตัดเงินจากบัญชีเราไปเลย และเมื่อเราเล่นจบตานะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบแอนิเมชันแต่อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นนะคะ มีหรือเปล่า อันนี้คือถ้าจากชุดในตำนานของกิจกรรมคอบบ้านะคะ มาเลือกกดตรงนี้ได้ และมันก็จะเห็นในโปรไฟล์ของเราด้วยค่ะ เข้ามาดูในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่าค่ะ พี่มีความรู้สึกว่าห้องมันดูกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีห้องเพิ่มเข้ามาด้วย นั่นก็คือห้องซ้อมปาระเบิดค่ะ ทีนี้คนไหนนะที่อยากลองใช้ระเบิดสูตรแม่นๆเนี่ยต้องมาลองทดสอบในห้องนี้แล้ว โอ้โห แล้วดูโซนฟรีสไตล์ตอนนี้นะคะ มีคนมาสร้างบ้านกันเต็มเลยค่ะ การอัปเดตครั้งนี้พี่ชอบอันนี้มากที่สุดค่ะ ถ้าหากเราอยากจะลองเล่นบ้างนะคะ ให้เราไปแลกเหรียญนะคะ ที่ร้านค้าเนาะ ซึ่งมันสามารถสร้างแผ่นได้ทั้งหมด 20 แผ่นนะคะ แลกไปพร้อมๆกันหลายอันก็ได้นะ วิธีการสร้างเนี่ยก็เหมือนการตั้ง ice wall เลย ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบให้เรากดนะคะ วางนอนวางตั้งวางเฉียง แต่ที่ยากที่สุดก็คือทำยังไงให้เพื่อนไม่ยิงบ้านเราพังอะสิ เพราะว่ามันค่อนข้างเปราะบางนะคะ นี่เป็นไงล่ะ คบกับเราคือคบเด็กสร้างบ้านนะคะ นี่เหมือนเขาจะชอบบ้านพี่มินมากๆนะเนี่ยลงไปนอนเลย เรารักแก ยังไม่รู้จักกันเลย อายุเท่าไหร่เนี่ย เราแก่แล้วอะไม่แก่หรอก 24 แล้ว อ๋อ <laughs> ทำไมไม่พูดเราว่าไม่แก่อะโอ้โหเสียใจนะเนี่ย เฮ้ยแล้วมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย แต่งงานหรือยัง <laughs> โอ้โหเด็กเดี๋ยวนี้ร้ายกาจค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการอัปเดตต่างๆเข้ามามากมายเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่แก้บั๊กหน้าต่างนะคะ อันนี้คือตั้งแต่พี่เล่นมาพี่เคยติดแค่ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่มั่นใจว่าคนอื่นนี้ยังเป็นอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตั้งแต่ Free Fire มีการอัปเดตมาเนี่ย อันไหนอัปเดตแล้ว work อันไหนอัปเดตแล้วมีความรู้สึกว่าอันเก่าดีกว่า เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย อัปเดตที่1ก็คือหน้าล็อบบี้ค่ะ และนี่ก็คือหน้าล็อบบี้เมื่อก่อนนะคะ เพลงอย่างคลาสสิกเลยอะ แล้วดูสิ เวลาเราจะเลือกโหมดนะคะ มาทีเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ มี zombie war แล้วก็ปลุกผีเฮี้ยนค่ะแดนป่าช้า ไม่มั่นใจว่ามีใครเล่นทันเหมือนพี่มินบ้างไหมนะคะ มันจะให้เรายิงซอมบี้เนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วทุกครั้งที่ซอมบี้ตายมันก็จะ drop item แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงโทเค็นฟื้นคืนชีพนะคะ แล้วก็โทเค็นผีดิบที่เป็นของระลึกให้ดู จะว่าไปแล้วเนี่ยพี่มินก็คิดถึงด่านซามูไรเหมือนกันนะคะ แล้วมาดูหน้าล็อบบี้ปัจจุบันค่ะ กลายเป็นว่ากดทีมกดอะไรเนี่ยมากดที่ข้างล่างนะ แต่พอเป็นหน้าต่างแบบนี้มันทำให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็สามารถปรับแต่งไอเทมเสริมที่หน้าล็อบบี้รวมถึงเปลี่ยน skill ได้ที่หน้าล็อบบี้เลย แล้วดูเมื่อก่อนสิเวลาเราเลือกไอเทมนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อย่างที่สองก็คือหน้าต่างตัวละครค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คลาสสิกมากอะทุกคนดูดิ คือมันดูง่ายนะ แล้วช่อง skill ยังมีแค่3ช่องเท่านั้นค่ะ แล้วดูเวลาเราจะอัปเกรดตัวละครนะคะ อย่างโหด และตั้งแต่มีการอัปเดตหน้าต่างตัวละครมา พี่มินชอบเวอร์ชั่นนี้มากที่สุดค่ะ มันดูง่ายหาตัวละครง่ายนะคะ และตัวละครล่าสุดของ patch นี้ก็คือสกายเลอร์นั่นเอง แล้วดูปัจจุบันดิ หายากมากค่ะ ตัวละครมันแน่นแล้วก็ลายตา แล้วนี่ก็มีตัวละครใหม่มาอีก
Bounce to my beat.
ดิสมิทรีกับ
The crescendo of the track.
ทีวานะคะ เป็นตัวละครใหม่ก็รอมันเข้ามาแล้วกัน และเมื่อก่อนนะคะ
Okay.
เราสามารถใส่ชุดประจำตัวละครได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องไปหาชิ้นส่วนแยกเอง พี่มินอยากให้ GM เอากลับมานะคะ และถ้าหากเป็นคลังปืนเมื่อก่อนนะคะ พี่มินมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างดูยากนะคะ มันไม่ได้เรียงชนิดปืนหรืออะไรแบบเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ แต่ในขณะที่อันใหม่เนี่ยดูง่ายมากเลยนะ skin ไหนปืนไหนมันก็จะอยู่ในบล็อกเดียวกันค่ะ อันนี้ประหยัดเวลาการหาขึ้นเยอะเลย อัปเดตที่ 3 เกาะรอค่ะ จริงๆแล้วอ่ะพี่มินอ่ะทันเกาะรอเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าพี่มินอ่ะมาเล่นเกม Free Fire ตอนเมษาปี 2019 อาจจะมาช้ากว่าใครหลายๆคนอีกนะเนี่ย แต่พี่อ่ะชอบเวอร์ชั่นนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีลูกโป่งน้ำให้เราปาด้วย แล้วก็ยังมีนะคะสลิงให้เราโหนเล่นน่ะ ระหว่างรอมันนับถอยหลังเนาะ แล้วก็รถไฟอีก แล้วดูปัจจุบันสิ คือมันกว้างขึ้นก็จริงนะ แต่พี่มีความรู้สึกมันเหงาอ่ะ แต่เกาะรอที่พี่มินชอบที่สุดก็คือช่วงทรชนคนปล้นโลกค่ะ อัปเดตที่ 4 โซนฟรีสไตล์ โอ้โห เพื่อนๆดูดิ คิดถึงโซนเก่าเหมือนกันนะคะ คือคนมันจะมารวมตรงจุดเกิดเนี่ยเยอะมากๆเลย และที่แสนจะคลาสสิกเลยเนี่ย เวอร์ชั่นนี้ยังมีรถไฟอยู่ค่ะ โอ้โห ใครเป็นบ้างเนี่ยที่ชอบให้รถไฟชนเล่นนะคะ เฮ้ยดูดิทุกคนมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเปียโนให้เรากระโดดเล่นเลย แต่ที่แน่ๆคือชอบโหนสลิงมากค่ะ เกาะเวอร์ชั่นเก่ามันจะดูเก่าๆนะ แต่เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันเหมือนกับหมู่บ้านเลยค่ะ แต่จริงๆป้าพี่มินชอบเวอร์ชันนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่ามันกว้างมันมีอะไรให้เราทำเยอะเนาะ ถ่ายรูปก็สวยแล้วมันก็แยกโซนคนกับโซนรถได้ชัดเจน เรามาดูที่ซ้อมยิงเมื่อก่อนกันค่ะ มีใครยังจำได้อยู่ไหมเนี่ยระบบ auto ด้วยนะคะ เข้าใกล้เท่านั้นแหละหน้าต่างปืนก็ขึ้นมาเลย แต่มันก็หลุดง่ายเช่นกันนะคะ หัวร้อนมากๆ ก็ขอบคุณ GM นะคะ ที่มีการอัปเดตเนาะ แต่ในโซนของที่มันให้ยิงเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่าเขาก็พยายามเก็บความรู้สึกเดิมๆไว้อยู่นะ แบบไม่ได้เปลี่ยนโมเดลมากอะเปลี่ยนแค่สีอะไรอย่างนี้ และเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันออกแนวแบบธีมสวนสนุกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบโกดังเหมือนแบบแสดงละครสัตว์เลยมีรถบัมป์ด้วย และตอนนี้ที่มันเพิ่มเข้ามานะคะ ก็สัญลักษณ์ระเบิดนั่นเองค่ะ โอ้โห แล้วดูปืนใหม่นี่ดิ โอ้ damage แรงค่ะ แต่ว่ายิงค่อนข้างช้านะ เชื่อยัง อัปเดตที่ 5 โหมดการเล่นค่ะ พี่มินเชื่อว่าผู้เล่นที่เคยเล่นเกม Free Fire มาตั้งแต่ 2 ปีก่อนเนี่ย เขาจะต้องรำคาญวงสีเขียวข้างหน้ามากๆแน่ๆ ซึ่งเจ้าวงนี้เนี่ยมันจะอยู่เฉพาะในด่านทั่วไปเท่านั้นนะคะ มันจะมาหลังจากเกิด red zone ขึ้นทุกทีเลย กลายเป็นว่าเป็นวงที่สร้างความรำคาญใจให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันจะลดทั้งเลือดและเกราะของเรานะคะ วิธีแก้ก็คือเราต้องรีบถอดเกราะให้เร็วที่สุด แล้วดูดิแป๊บเดียวเกราะลดไปขนาดนี้เลยอะรวมถึงเลือดก็ลดนะคะ มันลดทั้ง EP แล้วก็หลอด HP เราเลย กลายเป็นว่ามีผู้เล่นหลายคนไม่ชอบนะคะ GM ปรับให้วงมันเบาขึ้นแล้วนะ แต่ทุกคนก็ไม่เอาอยู่ดีค่ะ เขาก็เลยต้องเอาวงเขียวออกไปในที่สุด ก็ขอบคุณมากเลยที่ฟังเสียงแฟนๆของผู้เล่นนะคะ แล้วลองคิดสภาพสิคะ ถ้าหากเจ้าวงเขียวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนที่เรากำลังปะทะกับศัตรูละเกือบไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนพี่มินชอบซองหิมะมากค่ะ นี่เป็นไง เราไม่ซ้ำศพนะคะ เรากดท่าทางแต่แรกเลย แล้วมาดูเวอร์ชั่นอดีตของ 4v4 นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อให้คุณเล่น 4v4 เนี่ย ก็ต้องมารอที่หน้าเกาะรอก่อนเนาะ อุ้ยอ่อยผู้ชาย แล้วเรามาดูไอเทมใน 4v4 เมื่อก่อนนะคะ ยังมีกับระเบิดให้ใช้อยู่เลย ที่พี่ไม่ชอบคือตอนนั้นน่ะ มันยังไม่มี G18 เข้ามาค่ะ พี่เลยไม่ค่อยชอบเล่น ด่านแรกๆเนี่ย พี่มินก็เลยชอบเอาก้ามาชกตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะ เพราะว่ามันขายแต่ M500 มั้งเท่าที่พี่จำได้อะ แล้วทุกคนดูดิ ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีอัปเดตโรงงานน่ะ ยังไม่มีสะพานข้ามเลยค่ะ โอ้ยพอดีเลยเข้าหัวเต็มๆเลยอีกคนนึงค่ะ ทำไมเขาไม่ยิงพี่ เฮ้ย เมื่อก่อนมีลั่นด้วย อันนี้ไม่รู้นะ เมื่อก่อนไอวอลมันไม่จำกัดด้วยนะคะ ซื้อได้เยอะมากๆเลย ตอนนี้จำกัดเหลือแค่3ลูก แล้วนี่ <laughs> คือเท่มากนะ เมื่อก่อนนะยืนบนกับระเบิดอะค่ะ อัปเดตที่ 6 ค่ะ ก็คือไอเทม คือมันมีไอเทมหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่โดน nerf ลงไปเนี่ย โดยเฉพาะรองเท้ากระโดด ปกติแล้วเราสามารถกระโดดได้ต่อเนื่องเลยเนาะ กระโดดสูงๆอันเนี้ย โดยการกดกระโดด2ทีติดกันนะคะ แต่ปัจจุบัน กระโดดได้ทีนึงค่ะ แล้ว cooldown นานมากๆนะคะ แบบนี้ไม่มันเลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ กับรองเท้าที่ว่ามันบินได้อะเมื่อก่อนสามารถใช้ได้แบบ forever นะคะ แก๊สไม่มีวันหมดด้วย มีรองเท้าคู่เดียวเนี่ยใช้ได้จนจบเกม และเมื่อเรายิ่งอยู่สูงนะคะ แก๊สก็จะยิ่งหมดไวค่ะ โอ้โห นี่คือเลือดลดเท่ากับเหลือ 10 หน่วยเลยนะเมื่อกี้ แต่ถ้าหากเราใช้รองเท้าในระดับต่ำๆนะคะ มันจะใช้ได้นาน แล้วมันก็จะทำให้เคลื่อนที่ไวขึ้นด้วยค่ะ และอัปเดตที่พี่ไม่ชอบที่สุดก็คือ cooldown ของ Airboard ค่ะ แค่เรากดกระโดดก็มี cooldown เราจะกดใช้ Airboard ก็มี cooldown จะกดพุ่งก็มี cooldown คือเมื่อก่อนถ้าหากอยากจะจุกหนีศัตรู ถ้ามี Airboard นะคะ จะได้เปรียบมากๆ แต่ตอนนี้คือถ้าหากศัตรูยิงเราตอนที่เราขี่ airboard อยู่เนี่ย เราจะตกจาก airboard ทันที อันนี้เป็นอัปเดตที่พี่ไม่ชอบที่สุดค่ะ และการอัปเดตสุดท้ายที่ช่วงแรกๆเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากเลย นั่นก็คือ การที่เราสามารถชุบชีวิตได้ในโหมดแรงค่ะพี่มินก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นการเอาเปรียบอยู่นะคะตายแล้วก็ควรจะตายเลยมากกว่าเนาะเพราะบางทีเนี่ยเราอะยิงศัตรูเหลือแค่คนนึงแต่มันรอดไปได้อะมันไปชุบทีชุบได้ทั้งตี้ค่ะ พอเราบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ครั้งก่อนมาตี้เดิมมายิงเราตายเฉย แล้วเราชุบไม่ได้เนี่ยอย่างเจ็บใจเลยนะพี่เชื่อว่าคนที่เพิ่งถูกชุบชีวิตมาเนี่ยเขาก็จะไปฟาร์มที่ศพเดิมนะคะต่อให้ GM จะ nerf ลงแล้วเพิ่ม cooldown ก็แล้วลดจำนวนการชุบก็แล้วนะคะพี่ก็ยังคิดว่าเอาออกเถอะค่ะแต่ก็ยังมีหลายๆคนนะคะที่เขาเริ่มชินกับการที่มีระบบชุบชีวิตในโหมด rank มาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะกับ 6 การอัปเดตที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียคิดเห็นกันอย่างไรก็มาบอกกันได้นะคะแต่พี่เชื่อนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ใครหลายๆคนคิดย้อนถึงความหลังสมัย 2 ปีก่อนมันสนุกยังไงตอนที่ยังไม่มีซ้ำศพหรือเปรียบเทียบสายฟรีสายเติมค่ะ และแล้วก็มาถึงการประกาศรางวัลแจกเพชรฉลอง 600,000 sub ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพี่มินต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้การสนับสนุนช่อง Mouth Min เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ขออภัยที่พักหลังลงคลิปดึกนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปสุ่มคอมเมนต์กันเลยดีกว่าและครั้งนี้มีคอมเมนต์ทั้งหมด 2,547 คอมเมนต์ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคนที่ไม่ได้นะคะไม่ต้องเสียใจไปและผู้โชคดีคนแรกก็คือน้องมีนนั่นเองค่ะน้องบอกว่าถึงแม้จะเพิ่งติดตามช่องพี่มินนะคะแต่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าบ่อยมากพี่มินเนี่ยไม่ใช้คำหยาบแล้วก็ตัดต่อคลิปดีนะคะโอ้โหชมขนาดนี้พี่มินตัวลอยเลยแล้วก็น้องก็แชร์คลิปพี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะน้องก็จีบอกว่าไม่เคยได้หรอกเพชรถ้าน้องเล่นกิจกรรมครั้งนี้น้องได้นะคะเมื่อกี้ คนที่สองคือน้องปุ๊บปั๊บค่ะโอ้โหคนนี้วางลิงก์ไว้เลยนะคะรอบคอบจริงๆแต่จริงๆแล้วอะชื่อยาวขนาดนี้ Facebook หาเจอง่ายมากค่ะ คนที่3ได้แก่ น้องตันตันค่ะครั้งนี้เราได้น้องผู้ชายมาแล้วนะคะยินดีด้วยค่ะน้องแชร์คลิปพี่เป็นที่เรียบร้อยคนที่4แล้วน้องปอนค่ะโอ้โหน้องคนนี้นี่ดูคลิปพี่มินบ่อยมากนะคะแล้วน้องก็แชร์เป็นที่เรียบร้อยและมาถึงผู้โชคดีคนสุดท้ายค่ะน้องเชอแตมนั่นเองโอ้โหคนนี้ติดตามพี่มินตั้งแต่ก่อน 100,000 sub ค่ะแต่น้องเชอแตมเนี่ยชื่อหายากมากๆนะคะครั้งหน้าเนี่ยต้องวางลิงก์ไว้นะคะคนไหนชื่อสั้นๆนะคะ และด้วยความที่ว่าครั้งนี้มีคนเล่นเยอะนะคะพี่มินจะสุ่มรางวัลพิเศษค่ะคนที่6ได้แก่ น้องปาล์มค่ะ และครั้งนี้นะคะมีผู้โชคดีถึง 6 คนด้วยกันนะคะ น้องๆคนอื่นไม่ต้องเสียใจไปยังเหลืออีก 5 รางวัลนะคะทำตามกติกาให้ครบนะคะ น้องก็จะได้เป็นผู้โชคดี รับเพชรไปคนละ 500 เพชรค่ะ บางคนเนี่ยไม่ได้แชร์คลิปพี่ บางคนเนี่ยไม่ได้ตั้งเป็นสาธารณะ บางคนไม่ได้ทิ้ง Facebook ให้พี่มินนะคะ พี่มินไม่รู้ว่าจะไปตามหาจากที่ไหนเนาะ เพราะฉะนั้นไปลองเช็คดูดีๆนะคะ ว่าทำครบทุกกติกาจริงหรือเปล่า พี่มินก็ขอแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีทั้ง 6 คนนี้ด้วยนะคะ คนอื่นเนี่ยฟังกติกานะคะ กดติดตามช่องเม้าท์มิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเลือกเป็นทั้งหมดนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่าบางคนอาจจะดูมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้กดติดตามครั้งนี้เป็นโอกาสแล้วค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะ อย่างที่ 2 คือกดไลค์คลิปนี้นะคะ อัปเดตแล้วดีไม่ดี ข้อที่ 3 คือกดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook นะคะ ตั้งเป็นสาธารณะ สาธารณะคือต้องเป็นรูปลูกโลกเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไหนทำไม่เป็นให้กดเปลี่ยนไอคอนรูปเพื่อน จากนั้นนะคะ กดให้เป็นรูปลูกโลกที่เป็นสาธารณะ พี่มินก็จะเห็นคอมเมนต์ของน้องแล้วค่ะทำเสร็จทั้ง 3 ข้อแล้วเนี่ยให้มาเม้นชื่อเล่นเลข UID ชื่อ Facebook นะคะ คนไหนชื่อซ้ำๆชื่อสั้นๆ หายากเนี่ย วางลิงก์ไว้ได้เลย เม้นให้อยู่คอมเมนต์เดียวนะคะ คนละ 1 เม้นก็พอ คนไหนเกินเดี๋ยวพี่ตามลบนะคะ พี่มินจะสุ่มคอมเมนต์ด้วยโปรแกรมนะคะ เพราะฉะนั้นน้องอย่าไปเม้นตรงคอมเมนต์ปักหมุดเดี๋ยวมันหาไม่เจอ ทวนกติกานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด 2 กดไลค์คลิปนี้ 3 กดแชร์คลิปนี้ตั้งเป็นสาธารณะทำเสร็จแล้วมาเม้นบอกชื่อเล่นเลข UID ชื่อ Facebook นะคะ กิจกรรมสิ้นสุดไม่เกินต้นเดือนสิงหาคม พี่มินต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่